สวัสดีครับพี่น้องคลิปนี้พาพี่น้องมาเยี่ยมชมร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่น ร้านก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว ชื่อร้านหยังเจ๊
ร้านนุ้งหนิงจ้า
น้องหนิงก๋วยเตี๋ยวน้องหนิงนะครับเด้อ
จ้า จ้า
เนี่ย ร้านก๋วยเตี๋ยวอันนี้เพิ่นเปิดช่วงช่วงกลางคืนนะครับเด้อเปิดช่วงกลางคืน
อืม
เปิดประมาณนี้ละงาน หกโมงแลงห้าโมงแลงหกโมงแลง
นี่ ก๋วยเตี๋ยวแบบเป็นตอนเป็นตอน
โอ้ยอันนี้เนื้อตุ๋นหมดเจ๊นี่
แมน
เนื้อตุ๋นตรงนี้โอ้ยเป็นก้อนบางไงเลยพุ่นน่ะ
ดี เย้
โอ้ย
จวดจวด
โอ้ยงามงามแห้งงามแห้ง มาอุดหนุนเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
นี่ละพิกัดอยู่ตรงนี้ละ ไอ้
เฉลิมพระเกียรติสิบแปด
นาเซเว่นนาเซเว่น
เซเว่นสอดแจ้งเด้อ
เฉลิมพระเกียรติ นาเซเว่นเฉลิมพระเกียรติสิบแปดเนาะครับเนาะ อันนี้เป็น ก๋วยเตี๋ยวตัวลุงเลยพี่น้อง
แมน
ก๋วยเตี๋ยวตัวลุง
อืม
บ่บ่แกล้งบ่เลิกว่าซั่น
แมน
เพื่อเพื่อมีแจ็คพอตอีกแจ็คพอตเช้า อันนี้ร้านเฮียเพิ่นก็อยู่ข้างกันนี่ร้านลาบ ร้านลาบแม่ก้อนเนื้อเพิ่นล่ะโอ
เปิด้ไฟเลยน่ะ
ยไปตะกินแท้พี่น้องพุ่นล่ะ โอ้ยพุ่นล่ะ เนี่ยใหม่ๆสดๆมีแต่ของแท้ทั้งนั้นเพิ่นว่า
เปิดไฟ
ของแท้ อิหยังข้างบนน่ะ ของแท้เนื้อก็แท้
เออ
เนื้อแท้บ่เนื้อปลอมเลยพี่น้อง
เปิดเปิดไฟเปิดเปิดไฟให้ ยูทูบไหมน่ะ
เออเนื้อแท้ พุ่นล่ะ เนื้อแท้บีแท้ อันนี้ลาบอีหยังนี่ ลาบ ลาบยโส ลาบยโสต้นตำรับเลยว่าซั่น ของแท้ ล้านเปอร์เซ็นต์ นี่วัตถุอย่าง ลาบก้อยซอยแซ่
นี่
ซอยทีซอยห่าง
เออ
แล้วก็เอียงเกาะ เอียงเกาะ อูเพีย
อูเบีย
แล้วก็เอียงอีก
ซอยจุ
ซอยจุก็มีพี่น้องมาเด้อนี่ละนี่ร้านเพิ่นอยู่หน้าเฉลิมพระเกียรติสิบแปด
มีเบิดทุกอย่าง เออ
เนี่ยตรงหน้าเซเว่นเด้อพี่น้อง
แม่น
เดี๋ยวเอาเซเว่นในเบื้องนี่นี่นี่เซเว่นเฉลิมพระเกียรติสิบแปด ปากซอยบงกช
ถ้าส้มตำก็ส้มตำยกโคก
เนี่ย ส้มตำยกโคกก็บ่
อืม
ส้มตำก็มีบ่
มีตัว
โอ้ยนี่
ตำยกโคก
ครบวงจรเลยพี่น้องมาเด้อมาเด้อ มาลองฝีมือเพิ่นเด้อนะเพิ่นเปิดทนได้แต่ว่าทาง พี่น้องบ่ได้ มาเยี่ยมยามเพิ่นเด้อก็บ่ได้มาเบิ่งแต่ว่ามื้อนี้ก็สิ ฝากผลงานไปให้พี่น้องมาอุดหนุนเพิ่นนะครับเนาะเดี๋ยวสิถ่ายทางหน้าให้เพิ่นให้เบิ่งกัน
เออ เออเออ
ถ่ายทางหน้าร้านนำ
บ่ถ้าเราเอาสแลมบอกอยู่
หน้าร้าน เนี่ยครับหน้าร้านเพิ่น ก๋วยเตี๋ยว โมเด้งครับเนาะหน้าร้าน นะครับ อยู่ติดกันกับร้าน ไอ้คิงขับ เป็น ครับคิงขับนะครับเนาะหน้าเซเว่นเนี่ย เนี่ยป้าย ป้ายเฉลิมพระเกียรติสิบแปดนะครับเด้อพี่น้องเด้อมาอุดหนุน อย่าลืมนะครับเด้ออุดหนุนจุนเจียกันนะครับเนาะ
เปิดไฟเสือสแลมบอก